สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องจ้าเราก็ได้โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องสาวอ่อน อายุน้อย100 ล้านอีหลีพี่น้องจ้าว่าเราก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะเนาะก็คือว่าล่าสุดเราโพสต์แบบนี้ วางแผนแล้วเร็วๆนี้อาณาจักรโตเกียวมิวสิกบนพื้นที่ 10 กว่าไร่ครบวงจรสตูดิโอถ่ายทำห้องอัดออฟฟิศบริษัทปาดพี่น้องอายุน้อย100 ล้านนี่หลีดีใจนำเราเนาะพี่น้อง FC หลายๆท่านก็เขาลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจเนาะพี่น้องกดไลค์รัวๆกดคอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้องจ๋าท่านนี้ก็ว่า แม่คืออีกคนที่อยากเห็นบ้านหลังใหม่และครบทุกๆอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านวางไว้จ้า แม่คงมองอย่างมีความสุขที่สุดติดตามเด็กน้อยคนหนึ่ง มาตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์จนได้ดีจนเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้จ้า ยินดีด้วยค่ะ รอดูความก้าวหน้าค่ะ อีกท่านนี้ก็ว่า ปังปังฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่พักหรือโฮมสเตย์สำหรับ FC เช่าและเฝ้าอย่างใกล้ชิดศูนย์รวม FC แต่ละบ้านพบปะกันตะม่วนคักสะออนเนาะพี่น้องจ้า ที่พักหรือโฮมสเตย์ ก็ขอให้ทำแล้วก็เฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อ เฮงๆปังๆอลังการยิ่งยิ่งขึ้นไปให้สำลิดผลสำเร็จทุกประการ เป็นร้อยล้านพันล้านเด้อจ้า ที่ meeting FC ด้วยนะคะ FC จะได้ไปเยือนอาณาจักรโตเกียวมิวสิกในอนาคต สุดอลังการงานสร้างแน่นอนค่ะ อาณาจักรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เลิศมากจ้า ถึงจะไม่ได้ติดตามมาแต่ตอนต้นก็จะติดตามต่อไปขอให้ทำลุล่วงสำเร็จตามจุดประสงค์ ปังๆเฮงๆรวยๆจ้า ขึ้นชื่อว่าโตเกียวมิวสิกขึ้นชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดีทุกอย่างเลิศทุกอย่าง สุดๆเลยจ้า ปังสุดๆเลยจ้า อุ๊ย ฉันฝันไปหรือเปล่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือตรงนี้ที่ฉันอยากเห็นที่สุดจ้าปาดปังๆเด้อพี่น้องจ้าไม่ผิดหวังเลยที่ติดตามน้องบิ๊กตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์ เก่งมากๆ ชื่นชมจากใจเลย ขอให้รวยๆ ปังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อายุน้อย100 ล้านอีหลีพี่น้องจ๋าเดินทางไปทางใดทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อโตเกียวมิวสิกสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวกับสิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าโอเคค่ะ thank you bye bye.